สวัสดีครับสี่ประตูออโต้ครับนาวาร่าตัวใหม่ครับ ตัวนี้เป็นตัวเรียกว่าตัวใหม่ล่าสุดหน้าใหม่เลยนะครับ ปี ยี่สิบเอ็ด นะครับสี่ประตูออโต้ตัวสูงหน้าใหม่แบบนี้นะครับ ไฟหน้าเป็นแบบ quad eye นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ quad eye สี่ดวงนะครับ สวยๆเดิมๆรถเพิ่งเข้าครับ บอกเลยรถเพิ่งเข้าครับห้าแสนกว่าบาท ราคาสวยราคาดีแน่นอนนะครับ ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าโล ไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าโลนะครับ สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้ ใครที่หากระบะตัวใหม่หน้าใหม่คุ้มๆ ฟังก์ชันครบนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าโคตรแรงนะครับ บอกเลยว่าโคตรแรงเทอร์โบคู่แบบนี้นะครับ รถงานประวัติศูนย์แท้ครับ จากเรียกว่าซูมิโตโม นะครับ เอ้ย เดี๋ยวนะครับ ขอไปจากไทโอดิกนะครับ ไฟท้ายแบบใหม่ครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เซ็นเซอร์ครบครบท้าย สี่ จุดเลย โคตรคุ้มตัว E อ่ะ คันนี้ปี ยี่สิบเอ็ด ครับ เกียร์ออโต้กล้อง สามร้อยหกสิบ ผมบอกเลยว่าสมรรถนะดี ออปชั่นครบ ชุดแต่งครบๆแบบนี้ เบาะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะครับ เกียร์ออโต้ คันนี้ใครหาอยู่ ห้ามพลาดเลย กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดติดตามคลิปนี้เลยนะครับ ประวัติ เค ดี ฟรีดาวน์ได้ครับ ยอดจัดล้นๆคันนี้นะครับ สีบรอนซ์เงินสภาพสวยเดิมนะครับ รถสวยสภาพเดิมแบบนี้ไปบอกเลยว่ามีที่นี่เท่านั้นครับ คัดเกรด A ให้นะครับ คันนี้คือนาวาร่านะครับ สองจุดสาม ตัว E นะครับ ติดต่อหาเป้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ สีสวยๆ สภาพเดิมๆ ทะเบียน ห้าสองสี่แปด ครับ ผมบอกเลยว่านี่คือนาวาร่านะครับ ตัวใหม่หน้าใหม่เลยนะครับ ผมบอกเลยนะว่าห้ามพลาดนะครับ ไมล์แค่ แปดหมื่น มาไวไปไวแน่นอนนะครับ ที่สำคัญซื้อได้ทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับ กดไลค์กดติดตามไว้แล้วทักมาหาโทรมาหาเป้ครับโคตรสวยมาเริ่มดูกันนะครับ สีบอลสีบอลสีเดิมนะครับนี่สีบอลสีเดิมสภาพสวยๆไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วสี่ดวงมีไฟ daytime ครบหน้าดุดันนะครับนี่เป็นกระจังหน้าลายถักตาข่ายนะครับ สีดำด้านนะครับรถโคตรสวยนะ ส่วนตัวแม็กตัวยางครับ ได้ตัวยางเนี่ยเป็นยาง Bridgestone นะครับ ปี ยี่สิบสี่ เปลี่ยนมาให้แล้วล้อหน้าดิสเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อครบครับ ส่วนตัวซุ้มล้อครับ สภาพเดิมๆยังไม่ล้างนะครับ นี่เพิ่งเข้ามาเลยนะ กระจกมองข้างครับ มากับตัวไฟเลี้ยวในตัวพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ ครับ แล้วก็ด้านหน้าก็กระจกเดิมนะครับ รถเพิ่งเข้าจริงๆนะครับ หูจับมี keyless กันล็อกล็อกเออเรียกว่าการขโมยให้ด้วยนะครับ ด้านในสภาพเดิมโครงสร้างเดิมนะครับ นี่เดิมๆเลยนะครับ สีสันผิวพรรณนะครับ หาหายากนะสภาพแบบนี้นะครับ รถในงานประวัติศูนย์แท้นะครับรถดูเล่มนะ มีเล่มมี book ทุกอย่างครบครับ นี่ book มีเล่มมีครับ ประวัติศูนย์แท้นะครับ โคตรสวย นะโคตรสวยนะครับ บุ๊กอยู่ครบเล่มอยู่ครบเนี่ยครับ เอกสารครบนะใครหาอยู่ครับ รถเดิมๆนะซื้อสดซื้อผ่อนบอกเป้ได้เลยครับติดต่อหาเป้ครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับนาวาร่าสวยหล่อเกียร์ออโต้นะครับฟังก์ชันคุ้มๆนะครับสภาพแบบนี้รีบทักหาเป้ด่วนๆนะครับแอร์หลังมีครบพร้อมกับจุด fast charge นะครับเบาะเป็นเบาะหนังนะครับตรงกลางก็เรียกว่าสามารถที่จะ พับลงมาได้แบบนี้ สวยคุ้มจริงนะครับยกเบาะดูได้ครับตัวถังบอดี้เดิมๆนะครับ ตัวถังบอดี้เดิมหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยเดิมนะ จองได้นะครับวันนี้ก็มีโปรนะครับประกันเครื่องเกียร์ซ่อมศูนย์ให้ฟรีหนึ่งปีครับ สีเท่ากันทั้งหมดสภาพเดิมสวยนะครับตะเข็บไม่นักรอยต่อโครงสร้างก็เดิมนะครับนี่เดิมๆเลยนะ สภาพเดิมสวยครับแคลิบอยใส่มาให้ครบนะครับถามว่าถอดออกได้ไหมถอดออกได้นะครับถ้าลูกค้าต้องการแต่ว่าถ้าของเดิมมีอยู่แล้วก็ดีอยู่แล้วนะครับ แคลิบอยเนี่ยสองหมื่นเบิกใหม่พร้อมติดตั้งนะครับผมบอกเลยนะว่าลูกค้าครับ คุ้มแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ และที่สำคัญฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับด้านท้ายครับตัวนี้เซ็นเซอร์ถอย นะครับสี่จุดซ้ายสองขวาสองนะครับ กล้องสามร้อยหกสิบมีให้ มาดูนะครับ แม็กไลเนอร์เนี่ยผมบอกนะรถมันเพิ่งจะเข้ามานะครับ ตะเข็บท้ายซ้ายขวาเดิมๆยังไม่ล้างเลยนะนี่คราบคีดีโคยังอยู่ครบนะครับเดิมๆนะเนี่ย เห็นไหมครับเดิมๆนะครับท้ายเดิมสภาพสวยที่ฝาท้ายเบานะ ฝาท้ายเบานะครับปกติอยู่จะดักนะเบานะครับ เนี่ยเบาบางนะครับ อย่างสวยเลยนะครับคันนี้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับเป็นตัว E ไฟท้าย แอล อี ดี Caliber นะครับส่วนช่วงล่างครับสภาพเดิมแหนบอยู่ใต้เพลานะครับแหนบเดิมๆนะครับ สภาพเคิร์นิดหน่อยปกติโช้คซับเดิมไม่มีน้ำมันรั่วหรือเยิ้มสวยมาก โคตรสวยนะครับขายได้คันนี้ไปบอกเลยว่าสวยมากครับ สภาพเดิมเฟรมต่างๆก็เดิมนะครับนี่ อันนี้ก็คือคราบขี้ดินเฉยๆนะ จะการล้างให้นะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับ หลังโคหลังคาเป็นยังไงอ่ะมาขึ้นดูเลยปีนดูเลยครับหลังคาสภาพเดิมนะครับเสาอากาศเสาตั้งเดิมๆนะครับนี่สวยนะครับสวยมาก มา คันนี้อยู่ดูด้านในนะครับเบาะนะครับคันนี้ได้เป็นเบาะหนัง มาต่อกันครับด้านในนะครับสวยๆเลยออปชั่นครบครบพวงมาลัยเป็นหุ้มหนังอย่างดีมีในเรื่องของฟังก์ชันครับ cruise control มีให้ครับสั่งงานด้วยเสียงได้ล็อกความเร็วได้นะครับขณะขับขี่แอร์แบ็กครบครบแต่ดังๆนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับแผ่นเพจอยู่ครบครับนี่แผ่นเพจอยู่ครบครับเดิมๆเลยเพจแท้นะครับสภาพเดิมๆนะครับนี่เวลาไปแกะดูครับรถใหม่อยู่แล้วนะครับเดิมอยู่แล้วนะ เวลาสปอตเดิมๆนะครับห้าแสนกว่าบาทนะนี่ครับตัวโฮตะเข็บเดิมนะครับหัวหนองน็อตเดิม นะครับเบาะหนังสภาพสวยแป้นเบรกใหม่กริบเลยนะครับเพราะไปแค่ แปดหมื่น โลนะครับ แล้วก็มี traction control ให้ด้วยนะครับโคตรคุ้มนะโคตรคุ้มเลยนะครับ ตัว Caliber ครับตัวนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบให้นะครับแอร์ก็เป็นออโต้นะ อ่ามาดูต่อครับ เครื่องนิ่งกริบเลย สภาพสวยมากนะครับ ดูสิครับ ตัวใหม่นวัตกรรมใหม่น่าใช้นะครับ น่าใช้มาก ไมล์แปดหมื่นสองเองนะครับ บอกด้วยนะว่าเช็คระยะเมื่อไหร่อะไรเงี้ยถึงถึงระยะเมื่อไหร่เนี่ยบอกมาเลยตั้งค่าได้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะนี่ กล้องถอยกล้องหลังก็มีให้ครบนะครับ มีให้ครบนะ นี่เห็นไหม มีให้ครบหมดเลยนะครับ บอกองศาการเลี้ยวด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะ เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะครับ นี่ครับ เซ็นเซอร์จอดรถนี่ครับ เป็นไง พอเข้าเกียร์ปุ๊บมีเลยนะครับ ขึ้นมาทันทีโคตรแจ่มนะครับโคตรแจ่มนะกล้องสามร้อยหกสิบ นี่นะครับนาวาร่าของจริงต้องแบบนี้นะครับ โคตรคุ้มนะครับ สวยมาก กุญแจแท้สองดอกด้วยนะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มคุ้มมากครับ แรงขับดีนุ่มนะครับพวงมาลัยเบากว่าเดิมเยอะเลยนะครับประวัติศูนย์นะครับ ค่าแบตเตอรี่ทุกอย่างเช็คให้หมดแล้วนะครับนี่เรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ยครบๆเลยนะครับ มาไปดูห้องเครื่องกันเป็นยังไงนะครับเทอร์โบคู่นะครับร้อยเก้าสิบแรงม้านะรถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวร้อยเก้าสิบแรงม้าโคตรสวยโคตรใหม่นะครับ น่าใช้มากนะครับไฟหน้านะครับตัวนี้เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตัวใหม่เลยนะครับขนาดทาโวที่ออกมานะยังเลียนแบบนาวาร่าเลยนะครับผมบอกกันนะ ไฟนงไฟหน้า body นะครับยังยังเลียนแบบนาวาร่าเลยนะครับ ผมบอกเลยว่าคุ้มกว่าคุ้มมากนะครับคันนี้ เครื่องนะครับนี่สภาพเดิมๆนะครับเครื่องเดิมเทอร์โบนะครับนี่ตรงนี้เลยอยู่ทางซ้ายแล้วนะครับเทอร์โบจะเปลี่ยนจุดเนาะ เครื่องนิ่งกริบเลยนะครับเครื่องนิ่งกริบเลยนะครับระบบเบรกเป็น เอ บี เอส สี่ล้อนะครับระบบเบรก เอ บี เอส สี่ล้อนะครับ ซีลทุกอย่างนี่ซีลเดิมใหม่กริบน็อตไม่มีขยับเลยนะครับน็อตไม่ขยับสภาพสวยเดิมแค่ยังไม่ล้างนะครับหัวนงหัวน็อตเดิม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 ๆเนี่ยครับโคตรสวยนะครับคันนี้ใช้คำว่าโคตรสวยเลยนะครับหม้อนงหม้อน้ำเดิมๆนะครับสภาพเดิมสวย ถนนความร้อนยังใหม่กริบนะครับ เป็นใยแก้วพิเศษเลยนะครับคุ้มมาก ฟรีดาวน์ได้นะครับจัดได้เต็มๆล้นๆเลยนะครับไฟหน้าของแท้แก้มแท้เดิมๆไม่มีชน นะครับประวัติศูนย์แล้วดูนี่เห็นไหม หก จี หก เค จี อาร์ นะครับนี่ เดิมครบครับ โคตรแรงนะครับร้อยเก้าสิบแรงม้านะครับแรงสุดแล้วนะครับในบรรดากระบะเลยนะครับตอนนี้นะใครหารถใช้งานนะครับบรรทุกดีขับดีออปชั่นครบสมรรถนะดีผมบอกเลยว่าต้องนาวาร่า แต่ถ้าใครสนใจรีบทักมาโทรมาเลยครับเพราะบอกเลยว่าไมล์แค่แปดหมื่นอยู่ไม่นานแน่นอนครับสวยคุ้มแบบนี้นะครับรถประวัติศูนย์แท้เดิมๆไม่มีชนเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวรถนะครับเล่มไม่ชำรุดสูญหายนะครับมีเล่มพร้อมโอนจะซื้อเงินสดเงินผ่อนก็ได้ติดต่อหาเป้ครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดครับทำสัญญาถึงหน้าบ้านทั่วไทยทุกจังหวัดเลยนะครับวันนี้ฝากไว้ด้วยนาวาร่าสวยๆ สองจุดสาม นะครับตัว E ปียี่สิบเอ็ดปีใหม่ดอกเบี้ยถูกนะครับแล้ววิ่งน้อยๆแบบนี้ไม่ใหญ่พลาดกันนะครับกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมทักมาโทรมานะครับผมสวัสดีครับ